Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of hoe controlling my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me.
เบื่อไหมกับ การโดนโกงเวลาต้องการซื้อหรือขายรหัสเกม
Yeah, every
ROV ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปนี่เลยเพจแอดมินต้น พี พี เจ็ด เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดณตอนนี้มี ไอ ดี ให้เลือกเริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท เครดิตเยอะ รีวิวเยอะ ปลอดภัยไม่โกงแน่นอน เพจแท้ยอดไลค์ เจ็ดหมื่น ขึ้นไป เดี๋ยวจะแปะลิงก์เพจไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ขอบคุณครับก็สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel DARK นะสวัสดีเราก็มาอยู่กับตำนานเกม ROV ครั้งหนึ่งนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคือพูดตามตรงว่าตอนแรกอะคิดว่าจะไม่ทำแล้วนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าสงสาร Remix มากนะทุกคนนะก็คือมันเป็นการบีบบังคับนะให้ Remix มาเล่น batman เลนข้างนะถามว่าเพราะอะไรถึงเรียกว่าเป็นการบีบบังคับคือเข้าใจว่าสมัยนั้นนะนะฮีโร่มันมีประมาณแค่ ยี่สิบ กว่าตัว และคือ fighter ที่สามารถเอามายืนเลนได้เนี่ยนะมีเพียงแค่ไม่กี่ตัวนะก็คือโดนแบนไป สอง ตัวนะแล้วก็โดนฝั่งตรงข้ามแย่งไปทั้งสกัดทั้งแพนด้าทั้งวูคอง คือแทบจะไม่เหลือตัวยืนเลนข้างนะจะเอา carry มาก็ไม่ได้นะเพราะว่าวูคองแพนด้าสกัดเนี่ยมันเป็นตัวที่อ่าล้วง carry ทีเดียวแตกได้นะเพราะฉะนั้นนะในเกมนี้เรียกว่าโคตรสงสาร Remix เลยนะเขาได้หยิบ batman ลงมาเล่นเลนข้างครั้งแรกนะเป็นการเจอกันระหว่างทีมเกมทีวีของเวียดนามปะทะกับโมลี่เบคอนของทีมไทยในรายการ Throne of Glory หรือคือชิงแชมป์ระดับนานาชาติครั้งแรกของเกม ROV จะเรียกว่าเป็นการชิงแชมป์โลกครั้งแรกก็ได้นะเพราะว่าแบบมันมีทั้งเวียดนามมีทั้งไต้หวันมีทั้งไทยมาแข่งขันกันแล้วก็หลายคนน่ารู้นะว่าไทยก็ได้แชมป์นะในรายการนี้มานะก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในแชมป์ระดับนานาชาติของทีมไทยนะวันนี้เราจะพามาย้อนดูนะว่าเส้นทางของเขาเป็นยังไงนะและนี่เป็นหนึ่งในเกมที่เรียกได้ว่าสงสาร Remix มากเดี๋ยวมารับชมไปพร้อมกันเลยดีกว่า
เจมโคและงัดเข้าไปครับปกป้องป้อมตัวเองได้ครับและวิ่งไล่หนีครับแล้วฆ่าได้หนึ่งตัวและตอนนี้ครับ พี เอส Man ครับพยายามจะวิ่งหนีอยู่ครับจากเงื้อมือของมีมาร์คและเจมโคครับรวมถึงดับเบิลโอเซเว่ที่เข้ามารุมและฆ่าไปได้ครับเจมโคหาแล้วฮะ
เวียดนามมาแผนเดิมเลยครับ มาสามฮะ มาได้ก่อนแล้วจะเอาป้อมฟรีครับ ไม่คิดว่าไทยจะจดจำแบบแผลครั้งนั้นไปแหละฮะ
นี่ฮะจัดจำครับ Remix จิตใจก็อยากจะพุ่งไปเหลือเกินแต่ว่า batman มันเก่งตอนเลเวลสี่เป็นต้นไป และได้นะครับมังกรเล็ก
ได้มังกรเล็กก่อนครับ โอ้โห แล้วดูมีมาครับ ได้ตอดป้อมเลยฮะ เกมนี้น่าสนใจครับ ผมไม่ค่อยเห็น Remix เล่น batman สักเท่าไหร่
ต้องดูกันครับและหน้ามังกรนะครับนี่ครับยังไงครับมาตงเนี่ยโอ้โหนี่ฮะโดนเก็บตงเรียบร้อยครับห้าไปอีกหนึ่งตัวครับ Remix อืมฮะ
น้ำฉินยังอยู่ที่ราชาวานอนของเขานะฮะ
น้ำฉิน น้ำฉินน้ำฉินนะแล้วหวดไปหวดมาครับมีมาร์กกับน้ำฉินครับแล้วตอนนี้ครับเหลือ skill อีกกี่ skill แต่ว่านี่ครับมาแล้วสามตัวครับดับเบิลโอตัวเล็กนี่คือแกเดินแบบตัวแท้งเลยนะเอาจริงอ่ะเดินอย่างนี้ในแรงครับโดนด่านะฮะ
ไม่คนอื่นเล่นน่ะ คนอื่นเล่นน่ะโดนยับแล้ว
อ่า
นี่มันมีออร่าครับ
โอ้เดินแล้วเขาแหวกให้ใช่ไหม
อืม
อืมคือเดินเดินรีเดินอยู่คนเดียวนะพระ
คือ คือถ้าไม่คิดนะ ไม่คิดว่าเขาเป็นศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กซ์ อ่ะ
อ่า
บ้าถ้าเราเดินอย่างเงี้ย เดินโง่
อ่า
เอาเดินโง่พวกนี้เดินแหลมอ่าพอเป็นศูนย์เจ็ด
อ่า
เอ็กซ์ ปุ๊บเฮ้ยมันเดินอย่างนี้นะมันมีคนซ้อนแน่เลย
เออแต่นี่ครับ Remix ครับแล้วเข้าไปกลางวงเหมือนว่าสถานะของล่องหนหายตัวเลยด้วยครับแล้วตัวหายไปเลยฮะเอาละงัดไปสองครับจังหวะนี้เหมือนจะพลาดครับสำหรับทางฝั่งของเวียดนามครับหลังจากที่จะไปตี Abyssal Dragon แต่ว่าบัคครับตอนนี้เริ่มจะติดบัคครับและโดนคาป้อมแบบนี้หรือเปล่ามีมาร์คครับเล็งจังหวะครับแล้วฆ่าไปได้แล้วเป็นดับเบิลโอตัวเล็กที่ฆ่าไปครับหาไปอีกหนึ่งคนครับและตอนนี้ครับก็พยายามจะฆ่าต่อครับตัวที่วิ่งอยู่ในป้อมครับนั่นคือสกัดครับแต่เหมือนสกัดจะเอาตัวรอดได้จากการวนอยู่ในป้อมของตัวเอง
สกัดเขียนนะฮะสกัดชื่อเขียนนะฮะ
เขียนเลยฮะ
ผมตั้งชื่อให้กันเมื่อกี้นี้ครับสกัดชื่อเขียนน่าสนใจอันนึงครับนะฮะคนที่เล่นอ่าวอลไฮฮะ
ครับ
เป็นบัคซึ่งบัคเกมที่แล้วเล่นนาคอร์ดเป็น
อ่า
jungle ครับเกมนี้มาเล่น mage ครับ
อ่าเล่นยืนกลางเลย
อ๋อมีการสวิตช์ตำแหน่ง position ฮะ
อืม
อืม
อ่าเราย้ำกันอีกครั้งครับ
มาตุงมาตุงมาตุง
มาตุงอ่าโอ้เมื่อกี้ผมมาต๋องเลยฮะ
อืม
อ่า ก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทีมไทยเนี่ยอ่าโมโนลิเบคอนเนี่ยได้เข้ารอบพรุ่งนี้ไปแล้วนะอ่าต่อให้แพ้เกมนี้นะครับหรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับก็ได้เข้ารอบพรุ่งนี้อยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพรุ่งนี้เนี่ยทุกคนจะมีทีมให้เชียร์นะฮะอ่าครับและตอนนี้ครับเขียนครับโอ้โหโดนเขียนเข้าไปฮะ
อืม เขียนฮาเลยฮะจังหวะเมื่อกี้ฮะ
อืม เขียนโดนฮาครับอ้าวและตากระพริบมาแบบนี้บาร์ครับต้องวิ่งหนีจนกว่าตากระพริบจะหาไม่ครับแต่กระพริบตาแป๊บเดียวตายแล้วฮะ ไปอีกหนึ่งครับเมื่อกี้อะไรครับ
ล้างคำสาปวินซี่ครับนะฮะ
เฮ้ยคุณอย่าไว้ใจดิผมก็เห็นแบบนี้แหละเกมแรกที่ผมพากก็แบบนี้แหละนำนำมาเลยโด่งๆมาเลย อ่าแล้วครับ Remix ครับหลังจากที่บอกว่าคำสาปวินซี่เหมือนจะโดนล้างครับขอแก้ไขสักนิดนึงก่อนฮะไปอีกหนึ่งฮาฮะสำหรับน้ำฉิน อืม
น้ำฉินนี่ไม่แน่ใจว่าเซต เซตมาที่แผนวูคองหรือว่าเพิ่งเปิด skin ได้ครับเลยพยายามเล่นนะฮะ โอ้โหแล้วพุ่งกลับมาครับมีมาร์กจังหวะนี้ครับทำได้สวยฮะ
ป๊าบ
พี เอส Man ครับที่เล่นโอมาครับ
ไปพีเอสแมนครับเลือดเหลือน้อยครับโดนลุมหนึ่งต่อสาม
แล้วโดนล้อมทุกอย่างฮะ
ลุมรุมนะเอาครับนี่คืออะไรฮะดับเบิลนี่คือสายฆ่าหรือสาย sup ครับผมถามหน่อยครับถ้าเปิดสกอร์ขึ้นมาดูเนี่ยตอนนี้ฆ่าไปแล้วสามนะ
เป็นทุกอย่างครับ
อ่าเป็นทุกอย่าง
เป็นทุกอย่างเป็นแท้งเป็น sup นะฮะเป็น mage นะ
ไปอีกแล้วครับแล้วเดินเป็นเพื่อนเลยฮะตอนนี้ครับหลังจากเป็นทุกอย่างมาแล้วครับแล้วไล่คาป้อมแน่นอนหรือเปล่าครับไม่เอาครับไม่ชัวร์ไม่เอา
โอ้ยดูมาตุงครับมาตุงไปโดนอะไรครับไปฟัดกับทาร่ามา
โอ้โหมาตุงเดินมาลุมมาตุ้มนะครับและเหมือนว่าป้อมจะแตกด้วยนะครับ
แล้วไปแล้วครับลิมิกด้านล่างครับแบททาแลนไปแล้วคาโมแฟกไปแล้วครับ
มาครับดูจาก minimap ครับตอนนี้บวกกันอยู่ครับสกัดกับ batman ครับแต่ตอนนี้ครับน้ำฉินฮะโดนดับเบิลโอเซเว่ไล่ครับแต่ว่า batman ด้านล่างครับ Remix ครับเจอสกัดไล่มาครับโดนไปคนละครึ่งหลอดครับถามว่าเรารู้ได้ไงดู minimap สิครับเพื่อนอืมและเพื่อนนะครับทางฝั่งของเวียดนามครับไปตีมังกรต่อครับสามตัวสี่ตัวครับลุมมาตุ้มนะครับอยู่ด้านหน้า Abyssal Dragon บลักนะได้ไป
แบทแมน skin นี้ผมตั้งชื่อว่า skin ราชวงศ์ราชเอ่อราชวงศ์โซฮะ
อ่ะ
อ่านะโซจูโซจู
นี่โซจูอะไรไม่รู้ครับแต่โดนดันกลับมาจากมีม้าครับสำหรับน้ำตุงฮะน้ำตุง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  ไปอีกหนึ่งครับ ตอนนี้จากฮานะครับ อัปเกรดมาเป็นอะไรไม่รู้ผมอ่านไม่ออกนะครับ โอ้โหนะครับ มาเต็มนะภาษาเวียดนาม อ่า มาดูกันต่อครับ
แม่แล้วบัคครับเหมือนจะไม่ไหวฮะวาลไฮครับเกมนี้ครับศูนย์เครับโยนสแตมไปต้องถอยออกครับ
ใช่ฮะ เอาครับเก้าต่อสามนะครับทางฝั่งของเบคอนนำครับ และตอนนี้ครับดับเบิลโอตัวครับเดินนำอีกแล้วฮะ
พับสนามเล่นเลยครับเบคอนตอนนี้ครับได้เปรียบอยู่ฮะ
อื เดินอย่างกับบ้านตัวเองครับ พี เอส Man ครับ โดนลุมหนึ่งต่อสามและการใบจากดับเบิลโอตัวฆ่าไปได้ครับ บาเดาอืม
แหม
โอ้
ต้องต้องยอมใจทางด้านของเบคอนจริงๆนะครับว่ามีเวลาซ้อมเพียงนิดเดียวแต่ว่ารีดพลังของฮีโร่นะฮะที่ยังไม่มีในเซิร์ฟเวอร์ได้ดีจริงๆครับ
ครับ เห็นไหม ดูครับ นี่ฮะชกหมัดละพันฮะอ้าวนะครับ แล้วเมื่อกี้เพื่อนเพิ่งตายไปครับ เขียนฮะโอ้เขียนโดนเคียนครับ และเหมือนว่าจะเจ็บมากครับสำหรับเขียนครับ เรียบร้อยฮะ ไปอีกหนึ่ง
ไม่ลุ่งครับสกัดโอมาฮะของเกมทีวีจากเวียดนาม
โอ้โห
ด่านบนครับเชอรี่ฮะกับมาตุงฮะ
อ่าฮะเอาครับหมีหมีกับคนครับหมีกับคนป่าครับ นี่ฮะคนป่าของจริงครับเชอรี่มากับ skin นี้
เนี่ยหัวหน้าเผ่าฮะเชอรี่ฮะ
โอ้หัวหน้าเผ่าแต่ไม่ใช่คนนำนะ คนนำเป็นดับเบิลโอเซเว่นครับแต่ตอนนี้หัวหน้าเผ่าโดนไล่ครับเออไม่ใช่บ้านเขา คุยกับเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
โอ้แล้วดูเจมโคครับพันสบายเลย
ใช่ครับและดูเลือดดับเบิลโอเซเว่นครับเหลือน้อยๆนี่คือเป็นแผนของเขาครับเรียกว่าหลอกล่อฝั่งตรงข้ามให้มาฆ่า support ครับและดูครับเข้ามาตามบทและตอนบทบาทครับที่ควรจะเข้ามาครับและพลาดฮะโอ้เขารออยู่แล้วครับทั้งบาเรียทั้งเกาะครับรออยู่ครับฆ่าดับเบิลโอเซเว่นยากฮะ
อดใจไม่ไหวครับอยากได้จริงๆฮะอลิฟมันน่าอร่อยจริงๆ
อืม ใช่นะครับเห็น
แต่เอาจริงๆต่อให้ฆ่าได้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ
ต่อให้ฆ่าได้อย่างน้อยก็เอาชีวิตกลับไปไม่ได้อะ
โอ้แล้วดูครับเชอรี่ฮะ มาตุงทูก้าก็เอาไม่อยู่ครับเอาน้ำขิงมาก็เอาไม่อยู่ฮะ
อ้าวยังไงอ้าวแล้วเหมือนว่าลิมิครับ ultimate พลาดหรือเปล่าครับเมื่อกี้ครับบินเข้าอากาศล้วนๆครับแต่ว่าสามารถแก้แค้นคืนได้หนึ่งตัวแต่เชอรี่ก็ไม่รอดเหมือนกันครับอ่าแล้วด้านซ้ายครับมีมาครับหลังจากที่ชกไปแล้วตอนนี้ครับต้องเอาตัวรอดครับจากการพุ่งเข้าไปตีเนี่ยนี่ฮะ skill แล้วไหล
โอ้โห
skill แล้วไหลเอาดิ skill แล้วไหลเอาดิแล้วดับเบิลตีมาแล้วครับเข้ามาทุกที่อยู่ทุกเวลาครับบอกเลยว่านะครับการร่วมมือของเขานะหรือว่าการ
พันห้า พันห้า
jam fight เนี่ยน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าคนเปิดตายไปแล้วครับและเหลือดับเบิลตีครับจะเอาตัวรอดอย่างไรครับ skill mobility ไม่มีและยอมตายไปอีกหนึ่งครับเสียไปสี่ครับเจมโคยังฟาร์มป่าอยู่เลยฮะ
โอ้ดู item ครับ โอ้ขึ้นเป็นแดเดมนะขึ้นเป็นทางด้านของ Boomstick เลยครับนะรีด
อ่า
damage ของทางด้านลาสออกมาเต็มที่นะฮะ อืม
บอกเลยว่ามาอีกชิ้นหนึ่ง นะฮะ damage อีกจะจัดเลยครับตอนนี้นี่วาวไฮครับ นี่ฮะพระเอกของเกมครับบัคเล่นอยู่
นี่ไงบัก
อ้าวนี่ไงบัก
บัก
บลักแล้วบลัก
นี่ไง
หาอีกหนึ่งฮะ
วาวไฮหายไปเลยฮะ
โอ้โหโดนฮาแล้วหายเลยครับ เอาแล้วเข้ามาครับสามต่อสองครับตอนนี้ Remix บอกว่า skill หมดครับตายเถอะเพื่อนนะเจมโคครับหายไปเหมือนกันเร็วครับไม่ต่างจากตัวเมื่อกี้เลยฮะเหมือนคิดว่าเพื่อนน่าจะช่วยได้แต่นั่นคือ batman ครับ batman ไม่ใช่ตัวช่วยเพื่อนฮะ โอ้โหและเชอรี่ครับเข้าไปครับอยู่ด้านบนครับหนึ่งต่อสองพยายามจะโชว์ความอึดครับบอกเพื่อนคุณมาช่วยหน่อยครับเราอึดมากฮะ
โอ้โหหนึ่งต่อสองหรือสองลุมหนึ่งหนึ่งหรือหนึ่งลุมสอง
อืมอ่าแล้ว stun ได้สวยครับแต่ไม่โดนตัวครับแล้วเจอมีมาร์คครับกระโดดเข้าไปครับงัดด้วยโชลิเคนแล้วก็เดินกระเด็นกลับมาฮะ พี เอส Man ครับโดนเก็บไปอีกหนึ่งครับการเปิดด้วย stun ของดับเบิลดูแม่นมากครับไปอีกหนึ่งฮา
แล้วซูก้ามาครับหวังจะเก็บ ดับเบิลโอ เซเว่น เอ็กซ์ ฮะแต่ว่าแข็งเหลือเกินครับ
อืมนี่ดูครับ support นี่ฮะยิงยิงหมีว่าไงหมีหมีเอานะครับแล้วโอ้โหกลับกอดแฮมไปหนึ่งฮาครับ
Execute ทำไมฮะ
Remix เอาละดูครับนี่ฮะคือ support แต่ยืนนานมากครับ support ครับแล้วดูครับยังวนเวียนอยู่และดูหมีมาตุงครับแต่เจอเพื่อนครับ
โอ้โหแล้วดู
tag team เข้ามาจากเจมโคครับนี่มาช่วยดับเบิลโอเซเว่นเอ็กก็เป็น double tap จากมีมาร์ครับ
มันมี skill ทันติดตัววะทำไมทุกคนพยายามฆ่าอลิสวะ
ไม่มันมันมันเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนต้องเล็งตัว support ก่อน
มันไม่ใช่ support มันเป็นแทงคุณ
<laughs> มันเป็นตัว support
คุณดูของมัน Sonic Boost กับ Aegis
คุณไม่เคย ดูฮีโร่สปอตไลท์เหรอ
มันไม่ใช่ support มันเป็นแทง
ฮะ มันเป็น support เราเห็นครั้งแรกแบบเจอหม่งเจอ mage เดี๋ยวต้องเข้าไปล้วงเพื่อให้ mage ทำ damage ไม่ได้และช่วยเพื่อนไม่ได้
มันไม่ใช่ mage มันเป็นแทง
มัน มันคือสิ่งที่ฝังใจเราไว้แต่ว่าแต่ว่ามันไม่ได้เล่นอย่างนั้นแต่นี่ครับคนเล่นแบบนี้เนี่ยเขียนอ่าน้ำชินฮะไม่ใช่เขียนฮะ
น้ำฉินน้ำฉิน
ดูผิดชื่ออ่าน้ำฉินน้ำฉิน อ่าและเนี่ยปั่นไปครับและเป็นเชอรี่นะฮะที่ได้มังกรตัวใหญ่ไปครับ พี เอส Man ครับโดนไล่ไปครับหนึ่งต่อหนึ่งตึกหนึ่งต่อหนึ่งครับคนชนคนครับตอนนี้คนหนีคนครับและคนไล่คนเข้าไปครับและดูครับเชอรี่ครับรู้ตัวครับว่าเพื่อนกำลังลำบากครับทิ้งคนครับแล้วไปบวกกับเพื่อนครับแต่ตอนนี้ครับด้านหลังไม่มี damage ครับมีแต่เชอรี่ครับที่ก็ต้องเข้าไปทำ damage เองครับและสามารถที่จะเก็บทางด้านของนะเอามาไปได้อีกหนึ่งครับไปอีกหนึ่งห้า
ขับแฟกมาแล้วฮะ Remix ตามไปครับแล้วพลักครับพลักครับ
ปาบครับโอ้และพระเอกบลัก บลัก โดนไปอีกหนึ่งครับพระเอกของเกมนี้ครับวอลไฮ บอกเลยว่า say hi อย่างเดียวครับแล้วก็ say goodbye ตามไปด้วย
โอ้เข้า The Dark Slayer ในทันทีฮะทางด้านของโมโนลิเบคอนครับ อยากจะกลับโรงแรมแล้วฮะ
<laughs> ง่วงใช่ไหมฮะ
อ่า
อืมเอาครับแต่ตอนนี้ครับเข้าไปบวกกันครับด้านบนครับมาตุงครับบักเข้าไปแล้ว
พลักพลักดูพลัก
Remix ครับครับโดดเข้าไปครับใช้คำแฝง ultimate ครับบอกเลยว่าแรงมากครับและเก็บไปได้ทั้งสองคนที่พยายามจะเข้ามา break Dark Slayer ฮะ ไปปั๊บได้ buff ไปแล้วครับตอนนี้มีม้าครับบอกเลยว่าต่อยนี่แค่ต่อยพันแปดนะเดี๋ยวดูลูกไฟที่แจ๊ะไปนะ
โอ้ยต่อยทำต่อยต่อยไอ้ต่อยฮุกที่สามพันหกอะคุณ
อ่า อ่าเดี๋ยวนี่นี่เมื่อกี้ถามมาถูกนะเดี๋ยวยังเห็นไม่ชัดนี่นี่ขอแป๊ะนึงแป๊ะนึงพระเอกอะไอ้พระเอกอะวาวไฮอะเล็งวาวไฮเล็งวาวไฮบักโอ้โห
โอ้ยสองพันเจ็ด
บอกเลยว่าขึ้น สามพัน เมื่อกี้ครับสอง skill ครับและมีมักบักโอ้โห
โอ้ย
สองพันเจ็ด บอกเลยว่าหนักครับตอนนี้อ่าครับมีมักหาตำแหน่งบลักนี่เล็กโอ้โหนี่ชัดเลยครับว่ามีมักรอลาดฮะ
โห
โอ้โหเนี่ยหาเหลี่ยมในการปล่อยบลักเข้าไป และขึ้นไปด้านบนต่อครับสำหรับเบคอนเนี่ยน่าจะขึ้นไปแล้วก็เก็บป้อมครับจบเกมเลยหรือเปล่าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามมีแค่สองคนในการกันป้อมเท่านั้นครับสำหรับเกมทีวีครับและถ้าพยายามจะเข้ามากันบ้านครับสำหรับมาตุงนะแต่มาตุงครับมาตุงแช่ไปแล้วฮะและลิงครับของน้ำฉินเนี่ยหายไปอีกหนึ่งครับโดนเก็บเอสไปก่อนที่จะจบเกมครับและเป็นทางด้านของนะครับโมโนริเบคอนชนะไป สองศูนย์ แบบขาดลอยฮะ
ไทยแลนด์ไทยแลนด์ปูนปูนไทยแลนด์ปูนปูนฮะ ไม่